สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการคูณเลขในหลักสิบกันนะครับ ตัวยกตัวอย่างนะครับ ตั้งโจทย์ขึ้นมาครับ เป็นเลข สองหลัก ยกตัวอย่างเช่นเลขหนึ่ง หนึ่งคูณกับ สอง สอง วิธีการตั้งคูณนะครับ คือเราจะตั้ง สิบเอ็ด คูณด้วย ยี่สิบสอง นี่นะครับ โดยเราจะคูณหลักนี้กันก่อนนะครับ สองคูณหนึ่งได้ สอง สองคูณหนึ่งได้ สอง นะครับ บรรทัดที่สองให้เราเติมศูนย์เพิ่มไปตัวหนึ่งครับ แล้วเราคูณหลักที่สองเลย สองคูณหนึ่งได้ สอง สองคูณหนึ่งได้ สอง เมื่อเราได้อันนี้มา ให้เรานำเลขสองอันนี้ครับ มาบวกกัน สองบวกศูนย์ได้ สอง สองบวกสองได้ สี่ แล้วก็ดึงสองลงมาครับ และนี่คือคำตอบของ สิบเอ็ดคูณยี่สิบสอง ครับ ยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะครับ คือ ข้อสองยกตัวอย่างเป็น สาม สาม คูณกับ สามสิบสาม ตั้งแบบเมื่อกี้เลยครับ สามสิบสาม คูณด้วย สามสิบสาม ตั้งคูณ สามคูณสามได้ เก้า สามคูณสามได้ เก้า บรรทัดที่สองใส่ศูนย์ สามคูณสามได้ เก้า สามคูณสามได้ เก้า แล้วก็มาบวกกันเลยครับ เก้าบวกศูนย์ได้ เก้า เก้าบวกเก้าได้ สิบแปด นะครับ เก้าทดหนึ่งเป็น สิบ นี่คือคำตอบครับ ต่อไปจะมาสอนเลขสามหลักนะครับ ยกตัวอย่างเลขสามหลัก ตัวอย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม คูณกับ สาม สอง หนึ่ง ให้เราตั้งเหมือนคูณสองหลักเลยครับ โดยตั้ง หนึ่ง สอง สาม ก่อน แล้วบรรทัดล่างก็เป็น สาม สอง หนึ่ง ทำคล้ายๆกันเลยครับ เอาหนึ่งคูณกับข้างหมด เอ้ย เอาหนึ่งคูณกับทั้งหมดข้างบนก่อน เช่น สามคูณหนึ่ง หนึ่งคูณสามได้ สาม หนึ่งคูณสองได้ สอง หนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่งครับ วันที่สองทำเหมือน สองหลักเลยครับ คือเติมศูนย์ สามคูณสองได้ หก สองคูณสองได้ สี่ สองคูณหนึ่งได้ สอง โดยอันนี้เป็นการคูณแบบสามหลักนะครับ จะต้องมีคูณเลขสามด้วย ให้บรรทัดที่สามเราใส่ศูนย์ สองตัว โอเคครับ แล้วก็คูณเลขกันเลย สามคูณสามได้ เก้า สามคูณสองได้ หก สามคูณหนึ่งได้ สาม และให้นำสามบรรทัดเนี่ยนะครับ เอามาบวกกัน สามบวกศูนย์บวกศูนย์ได้ สาม หกบวกสองบวกศูนย์ได้ แปด นะครับ อันนี้ เก้าบวกสี่ได้ สิบสาม บวกหนึ่งเป็น สิบสี่ ครับ หกบวกสองได้เก้านะครับ หกบวกสองได้แปดทดหนึ่งเป็นเก้านะครับ แล้วก็ดึงสามลงมา นี่คือคำตอบของหนึ่ง สอง สามคูณกับสาม สอง หนึ่งนะครับ ก็การคูณเลขสองหลักและสามหลักก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ